โอ้ยดู action ซะก่อน โอ้ยยัง
ไม่เล็ก หาจับหางอยู่คนเด้อเฮ้ย
อืม เอาเลยพี่เอาไปเลย อุ้ย
ไปจับหางอยู่ลุมเด้อเฮ้ย อยู่ในเวิร์นอยู่ในเวิร์น ขั้วให้ทันเด้อ เอาเลยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เบ็ด
มาแล้วครับโอ้โห มากับใครครับเอาอีกแล้วโอ้โห
ไซส์ห้าครับวันนี้
นี่หาอัพนะ โอ้ย